นั่นก็ ออกจากโรงพยาบาลมาบ่มีเงินคือกัน ว่าเงินเหลืออยู่200ออกโรงพยาบาลมาก็เลยว่ามานอนอยู่โอ้ยเงินก็สิเบิดแล้วเนาะว่าอยู่ในโรงงาน บ้านนี้ไปนอนกลางคืนเด็กน้อยนะมันมาสองคนมันมาเล่นอยู่ก็เลยลาลามานี่แน่ว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
อัน พอเงินเบิดอะไรเนี่ยบอกเลขให้พ่อแน่ว่าว่าสิว่างโน่ในความฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้บ่ใส่เสื้อน่ะ มันยางมาบัดนี้มันยางมามันก็บ่เว้า บ่บอกเลข ว่าเลขตัวใดก็บ่บัดนี้ผู้ใส่ผ้าไหมผ้าสีฟ้าน่ะมัดขึ้นมานี่เด็กน้อยเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
มาเด้อ มันเข้ามาก็มากอดเลยเห็นไหมมากอดอันละเลขตัวใดเราสั่นมันก็เข้ามากอดกอดแล้วมันเอาหูเอาปากมันมาใส่นี่มันบอกเลย7
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อหวัดดี
พ่อ
สวัสดีค่ะ
จ้า โอ้ วันที่ผ่านมา
แต้มเดียวเนาะ
ว่าจะมาเนี่ยมันพลาดเนาะเย็นอะไร
แต้มเดียว
แต้มเดียว
สุยปิดรถบ่พ่อ
งวดนี้เอาให้ตรงๆเลยงวดนี้
โอ้
มา
วันนี้สิให้ตรง
เอา
ของพ่อ เป็นเลขฝันเนาะพ่อเนาะเป็นแนวทางฝัน
ครับ
ๆแต่ว่า บางหนึงแวะถามมันจอดซื้อข้าวโพดเนาะแวะถามเพิ่นว่าล้อรถก็แม่นพ่อได้ย้อนฝันถือเลขว่าพ่อฝันแม่น
ละเอาเงินไปใช้เบิดแล้วก็เลยว่าโอ้ยอันบอกเลขแค่นี้ไปเงินเบิดแล้วท่านเด้อบ่ได้เปลี่ยนดอกล้อรถว่าท่าน บ่ได้เปลี่ยนดอกล้อรถก็เลยว่าไปฝัน ไอ้คนหนึ่งมันว่า มันบอกให้65บัดนี้ไอ้คนน้อยมันบอกให้88ฝันสองมื้อมันบ่
ค่ะ
มื้อแรกฝันเห็นคนใหญ่ก็เลยถามมันบอก65บัดนี้พอมื้อสองมา เด็กน้อยนี่ก็เลยว่าละเลขงวดนี่ตัวใดมันว่า88เอ้าไปบอกไผไผก็บ่เอา
ค่ะ
65กับ88น่ะ ว่า65บน ล่าง88เด็กน้อยมันบอกก็เลยว่าเนี่ยไม่มีใครเอาเจ้าคนตอนเลขกัน ที่มันออกก็นะมันก็ออก765บน ออกล่าง88
งวดที่ได้ล้อรถ
ที่ได้รถไปซื้อไว้หนองหานยางละ10ละ10ละ10สี่หม่องหม่องละ10แต่บ่พ่วง
ค่ะ
คันมันพ่วงมัน ได้เงินแสนวะ
อืม
ได้เงิน60,000 50,000 56,000ได้เงิน56,000ทั้งเบิดน่ะ ที่ถือพอดีได้เปลี่ยนยางรถบ่
ค่ะ
ยางรถก็4 เซนนะก็ที่ตกไปเกือบ20,000
ค่ะ
น่ะเห็นละ4,000กว่า
อันนี้พ่อฝันนี่พ่อสิอยู่น้ำหน้าน้ำทงน้ำทาบ่ค่ะ
บ่แม่นนอนอยู่บ้านหั่นล่ะมันมีคนคือจัง
เป็นภูมิบ้านบ่พ่อ
คือจังมีคนมาเว้าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ใกล้ๆอันนั้นเขาที่มาเว้าให้ฟังอันนี้ก็ว่ามาแล้วนี่แต่ว่า มันสิแน่นอนหรือบ่แน่นอนนี่ก็อยู่ในใจแล้ว
เอาฝันต้องวดแล้วบัดนี้
ก็ยังบอกอยู่นี่
ฝันว่าจังไดล่ะพ่อ
บอกความฝันสู่ฟังหน่อยพ่อ
เราความฝันนะครับ
ความฝันนี่ก็คือว่ามันมีคนน่ะว่า เลข งวดนี้เนี่ย268
เพิ่นมา
เอาวัน
มาบอกเป็นตูนสิเลย
บอกเป็นตัวนี่แหละแต่ว่าที่ พวกเจ้าที่ได้ที่มีโชคเรื่องกันก็ คิดเบิ่งเอาอย่าไปเห็นนั้นได้ก็แล้วแต่
งวดนี้เพิ่นบอก3ตัว งวดก่อนเพิ่นบอก2ตัว
งวดก่อนก็3ตัวงวดนี้มัน6ไอ้268
โอ้ มาบอกเท่าละ3ตัวนี่บ่พ่อ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว เอาเลยงวดนี้เธอเอาไปเห็นอะไรก็แล้วแต่
ว่าปกตินี่เพิ่นบอกนี่ถ้าเป็นเลขหกนี่หมุนเป็นเก้าเป็นหยังบ่ คือตรงเป๊ะเลยบ่ครับ
ถ้าที่เคยได้มาน่ะ
ครับ
ถ้ามันออกก็ออกตรงหรือจะออกกลับแค่นั้น
โอ้
ที่มองเป็นซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ยได้อยู่
ครับ ขึ้นแต้มลงแต้มคืองวดเมื่อกี้นี่เนาะพ่อเนาะ
ธรรมดา
อ๋อ
แล้วตามที่เคยได้น่ะ ตอนที่ไปเคยไป ทำงานอยู่ระยอง งวดนั้นก็ ออกจากโรงพยาบาลมาบ่มีเงินคือกันว่าเงินเหลืออยู่200ออกโรงพยาบาลมาก็เลยว่ามานอนอยู่โอ้ยเงินก็สิเบิดแล้วเนาะอยู่ในโรงงาน บ้านนี้ไปนอนกลางคืนเด็กน้อยนะมันมา2คนมันมาเล่นอยู่ก็เลยลามานี่แน่ว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
อัน พอเงินเบิดอะไรเนี่ยบอกเลขให้พ่อแน่มาว่าสิว่างโน่ในความฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้บ่ใส่เสื้อน่ะ มันยางมาบัดนี้มันยางมามันก็บ่เว้า บ่บอกเลข ว่าเลขตัวใดก็บ่บัดนี้ผู้ใส่ผ้าไหมผ้าสีฟ้าน่ะมัดขึ้นมานี่เด็กน้อยเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
มาเด็ด มันเข้ามาก็มากอดเลยเห็นไหมมากอดอันละเลขตัวใดเราสั่นมันก็เข้ามากอดแล้วมันเอาหูเอาปากมันมาใส่นี่มันบอกเลย711มันว่า
ซ้ำใส่หูเลย
จำใส่หูเลยบอกเจ็ดจะเดินขึ้น มาสิไปเขียนไว้บ่น้อวะ เอ๊ะ น่ะแค่เลข11บ่ต้องไปเขียนก็ได้ดอกว่ามันสิแจ้งแล้วหั่นเด้
ค่ะ
บาดนี้ บักอันนั้นมันอยู่ศรีบุญเรืองเนี่ยอยู่อำเภอศรีบุญเรืองมันทำงานกันบักนั้นมันก็ เป็นอะไรล่ะลูกพี่ว่าท่าน กูได้แล้วเลขนะมึงไปซื้อแล้วคันถือเลขแล้วมึงเมื่อบ้านแล้วก็บอกเนี่ย
อืม
ได้แล้วก็เลย
ค่ะ
บอกมันน่ะมันแม่นบ่ลูกพี่ว่าท่านเนี่ยแม่นมึงถ้าเบิ่งเด้อว่าท่านเด้อ บ้านนี้ก็ไปบอกมันบ่บอกว่าเงินอยู่บัญชีน่ะไปเบิกมาซื้อบ่ซะลูกพี่ 2-3 พันอยู่หั่นมันก็บ่ว่า ก็เลยมาขอซื้อว่าเงินเจ้าของเลย200ซื้อบุหรี่ซะ2 ซองเหลือเงิน160กว่าซื้อเบิด ซื้อ711นั่นล่ะ ออกมากะ แม่นเลยบัดนี้มันก็ไปซื้อไว้อยู่แต่ว่ามันก็ได้หน่อยกว่า
อ๋อ
มันได้หน่อยกว่ามันได้สองคนได้เงิน130,000เกือบ140,000
มันออก3ตัวเลยบอก
มันออก3ตัวเลย
ว้า
711เลยเห็นไหม
ด
ออก711เลยก็เลย เห็นบ่บาทนี่ว่ามึงเชื่อบ่บาทนี่โอ้ยเชื่อเจ้าแล้วว่าซั่นเด้
ค่ะ
มันว่า มันได้เงินซื้อฮอดงัวแต่บัดเดี๋ยวนี้บ่เห็นกัน
เพราะว่าอยู่คนละหม่องเนาะ
อยู่สีบนเรื่องนี่ เออ
มันบ่ได้ติดต่อกัน
บ่ได้ติดต่อกัน
บัดนี้เมื่อคืนเนี่ยที่เพิ่นมาบอกงวดนี่
เอออันนี้ต่องวดนี่
เป็นเด็กน้อยบ่คือเก่าบ่ค่ะ
เออ อันนี้นี่เพิ่นว่าน่ะ เลข งวดนี้เนี่ย268
ค่ะอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเด็กน้อย
อันที่บอกนี่ติ
ค่ะที่มาบอกนี่
งวดนี้ที่เป็นอันที่มาบอกน่ะเป็นผู้ชายแต่เว้าออกมาเป็นตัวนี้น่ะ
ผู้ชายนี่เป็นผู้ใหญ่บ่ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชาย เออแต่ว่าที่มีโชคบ่โชคก็อยู่ที่พวกเจ้าละบัด แต่ว่ามันสิเป็นอะไร
ถ้าตัดออกมา สองตัวแล้วพ่อมักตัวใดครับพ่อมักตัวใด
สอง คือนั่นละเอา 68นั่นละ68
ตัวใดครับ 68
ครับ
กัน298ให้จักน้อยเนี่ย
ครับ298วะ
มันเสียวเห็นบ่ แม่น กันเฮากันไว้บ่เด่นก็ได้ดอกบ่ว่าเลขมันเม็ดเดียวแหม
มันเคยเป็นเนาะ
โอ
หกกับ้เก้าเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ต้องตัด2ตัวนะกันที่แค่นั้นซื่อๆแต่ว่าส่วนมากคันมานี่มันตรงเป๊ะเลยแม่นบ่พ่อ
เออคันมาตรงเลยเออ บ่อันนั้นให้ไป
มันสิบ่อันนี้
ตามที่เคยได้นะก็บ่เคยอันนั้นให้ไปบ่เคยหนี
จ้ะแต่อันนี้ก็ขออนุญาตเขียนกันให้ FC เพิ่นน้อยนึงเนาะค่ะเนาะกันไว้ซื่อๆดอกเพิ่นบ่มักก็เอาตัวตรงของพ่อเลยแฮ่งดีแฮ่งประหยัด
ครับ เออ การไว้ก็บ่เป็นหยัง เออ แม่นอยู่ก็ยังบอกว่าคันจะไปซื้อน่ะ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
ใครจะซื้อแล้วแต่ที่ผู้ใดจะคิดเอา
ค่ะ
นี่ เห็นบ่
แต่ว่าเพิ่นมาบอกจังซี่ติพ่อ
นี่นะนี่
เพิ่นมาบอกนะ
เพิ่นมาบอกนี่
โอ้ย
นี่
ซิมซ้ำใส่หูเลยบ่เพิ่น
แม่นบอกกันเลยเออบอกให้เลย
ย่างมาหาเลย
นี่ละ
ตัวใดพ่อ
นี่ละ
ตัวใดครับ
268นี่ละสองตัวกันนี่ละนี่
68 นี่ค่ะ
ครับ เอาลองมึง
เพื่อมีโศกน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าฟังเบิงเนี่ยพ่อเป็นคนฟันแม่น แล้วก็จะเป็นว่าเป็นมีคนยางมาบอกเลย
เออมีคนมาบอก
สิเป็นเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่
เออเป็นผู้ใหญ่
ก็แล้วแต่งวดแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็บอกเป็นโตบ่ได้แปรฟัน
แม่น บอกเป็นตัว
บ่ได้เป็นให้ปริศนา
ชัดเจนเลย
บอกมาบอกเป็นตัวเลยก็ยังบอกว่าคันที่บอกเลขเนี่ย
ค่ะ
บอกปัญหาบ่ได้เด้อว่ามันปึก
ค่ะ
ค่ะ
ให้บอกเป็นตัวมาเลยไปเอามาจากคำชะโนดไปคำชะโนดพานะพาผู้นั่นแหละผู้ขายข้าวโพดอยู่นะ
ค่ะ
ไปคำชะโนดไปแล้ว ได้เลข อยู่อันต้นโพเพิ่นน่ะอยู่ศาลปู่น่ะเข้าไปยืนเบิ่งอยู่หั่นก็เลยว่าพ่อตู้เพิ่นก็ไปพ่อตู้เฮือนนั่นล่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เราถามพ่อตู้ว่าเห็นแล้วเลขน่ะ ถามพ่อตู้พ่อตู้เจ้าเข้าไปหันเจ้าเห็นหยัง กูก็เห็นเลขกันแล้วว่าซั่น เจ้าเห็นตัวใดก็เลยว่า เห็นแล้ว ผู้นี่เห็นแล้วเข้าไปก่อนเพิ่นออกมาแล้ว
ค่ะแต่ว่าเลยมาถามพ่อตา
มาถามเพิ่นซื่อๆมาถามเพิ่นเพิ่นสิว่าไปจังได ผู้เพิ่นเข้าไปนำกัน
ค่ะ
ไปเบิ่ง กูก็เห็นแล้วกูเห็นเลข65ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้ตู้น่ะ ก็เลยว่า ผู้นี่ก็แม่นแล้วพ่อตู้ว่าซั่น
เห็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันก็เลยบัดนี้มายกมือใส่หัวสิกลับมาได้บัดนี้สิกลับมาพี่กลับมาบ้าน
ค่ะ
สิกลับมาบ้านก็เลยว่า อัน ขอเบิ่งอีกแน่ว่าท่านเลขเนี่ย
ค่ะ
อ
อยู่ต้นโพ
ยู่ต้นโพน่ะกลับขึ้นไปเข่าทั้งพุ่นบ้านไปเข่าทั้งหลัง กลับเข่าทั้งหลังไปเข่าไปเบิ่งก็เห็นเลขตัวนั้นล่ะ
เห็นตัวเก่า
เห็นตัวเก่าก็เลยว่าสาธุ กลับมาเตรียมเงินไว้ 3,000 ว่าจะไปซื้ออยู่ตลาดเมืองทองตอนนั้นแล่นตลาดอยู่
ค่ะ
บ้านนี้ซุ่มมาแต่จังหวัดเลยที่ขายลอตเตอรี่หลายๆน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเหมาเบิดแม่มึงโนเลขท้าย65มาซื้อน้ำตู้ลอยนี่บ้านหนองหานนี่ไว้ใบหนึ่ง
ค่ะ
65ได้ท้ายมันได้เนี่ย
ค่ะ
บ้านนี้คนหลายๆอันในรถน่ะ บ่มีจักคนมีอันท้ายเลขท้ายบ่มี65จักอันเงินเตรียมไว้แล้วเตรียมถ้าไปซื้อน่ะบ่ได้
ได้ใบเดียวซ้ำ
ได้ใบเดียวแต่ผีไป65 บ้านนี้ไปหัน
ค่ะ
ข้างหน้ามันเหลือใบหนึ่งอยู่น้ำเขาน่ะเขาว่าตา เหลือแต่65ข้างหน้านี่ตาจะเอาบ่ว่าซั่น เอาก็เลยว่าเสีย คันมีเอามีจักใบก็เลยว่ามีใบเดียวว่าซั่นมันก็เอามาให้ใบเดียว บาดนี้ใบที่เอามาให้นั่นถือ เลข3ตัวถือเลข3ตัวหน้าอันบ่
ค่ะโอ
เถอะ
้
ถือเลข3ตัวหน้าบัดนี้65 หลังนี่
มาถึงค่าอีก
ถือท้ายอีก
ป้าได้สอง
เงินนั้นได้ เงินนั้นบ่ได้ซื้อหลายก็บ่แม่นได้เงินหลายวะ
โอ้
ได้เงิน 20,000 กว่า
ค่ะ
ดู โอ้ยวะ
มีเส้นพร้อม
จะได้เด้วะ
แมน อ่ะงวดนี้ความฝันของพ่อเนี่ย เป็นผู้ชายเพันยางมาหาพ่อเลยบ่ในฝัน
ผู้ชายในความฝันน่ะ
ค่ะ
คือเพิ่นว่า เพิ่นเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเลขตัวใดงวดนี่ เพิ่นก็ว่า265นี่ล่ะ เอ็น268นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้น่ะ
เพิ่นว่า268
268นี่ล่ะนะ เพิ่นเว้าน่ะ เชื่อ คำ
ตัวไหนก่อนครับพ่อ
ได้ 268
โอ้ยขอให้ข่าวเต็มๆเนาะพ่อเนาะ
อืมแต่ว่า FC ได้ยินแล้วเสียไปเฮ็ดจังไดก็ไปพิจารณาเอา
แล้วแต่ ที่พิจารณาแล้วแต่เอาเองอันนั้น
อืม สิไปตัดเอาสองโต 68 26 28
ตัดสองตัวแล้วแต่ว่าแต่ว่าของ นี่ก็คือเท่านั้น
ค่ะ
เอาแต่โต
ถ้าเป็นสองตัวพ่อมักตัวใดครับ
68น่ะ
มั่นใจว่าพ่อ
ห่วยบ่เพิ่น68ดีว่ามันมักนั่นแหละเต็มร้อยเลยล่ะ
ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าคันสิขึ้น แต่ว่าคันสิไปกลับนะแปลเป็นออกอันนี้ก็ที่คิดไว้เนี่ย
ขึ้นลงน้ำบ่
ขึ้น ที่ขึ้นที่ลงก็แล้วแต่ว่าให้เฮ็ดเอาเองอันนั้น
อืม
เออตัวนี้ล่ะซุ้มนี้ล่ะ
ลงเอา
FC เฮ็ดเอา
หรือสิตัดหกประตูแล้วก็แล้วไปจบอยู่ในนี้คืออยู่ในนี่ซื้อไปกลับแล้วจบเลยนะเอาเลย
แต่ว่าตัว
เพราะว่าคันออกก็นี่ล่ะ
68นั่นติพ่อ
68นี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ลองเบิ่ง
ใจค่ะ
ความมั่นใจพอจักเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
ห่วย เต็มร้อยเลยเอา
เต็มร้อย
อืม
แต่บ่แม่นบอกกันแล้วว่าบ่อันนั้นได้ซื้อเลยเด่นสิซื้ออยู่ได้เนี่ยแม่นบ่ซื้อพวกเจ้าบ่ซื้อก็สร้าง
ค่ะ
แต่ว่าก็สิซื้อไว้หน่อยหลายก็ต้องซื้อเฮ้ย
ค่ะ
ครับ
พ่อได้ค่ะแนวอยู่แนวกิน
เออ
ค่ะเพิ่น
ถ้าคันออกเต็มๆก็คือว่าแต่ละทุ่มอยู่ลองๆอยู่
ซื้อตัวใดก่อนครับ
นะ268นั่นน่ะ
268
ครับ
ตัวเดียวเลยโคโลเอ้ย
เออตัวเดียวเลยคันบ่มีไม้มาน่ะก็คือซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอมาว่าเพิ่นสิมีคน
แต่ว่าคันซื้อรถเด้อคันซื้อรถลงรถน่ะก็มัน68บ่
ค่ะ
ซื้อเป็น58ก็ได้
อ๋อ
คันซื้อรถลงได้เนี่ย
ตัวท้าย
ตัวท้ายมันน่ะ
คันสิรถก็รถ
เออ
58
แต่ว่าเรื่องที่ไปซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่เด้อเด้อบ่หันเด้ออันไหนก็บ่ได้ว่ากัน
อยู่กับดวงวาสนา
อยู่กับดวงแม่นอยู่
แต่ว่าปกติขันมามันก็มาตรงๆ
เออคันมาตรงเลย
อืม
เดี๋ยวสิว่าเอ้ยคำมันอยากให้มันเข้าจักเทื่อจังๆจักเทื่อเดี๋ยวสิว่าโอ้มันแม่นแล้วสิว่าเนี่ย
พอโค้งสุดท้ายก็สิมาถามความฝันอีพ่ออีกเพื่อมีเพิ่มเติมเพื่อเพิ่นมาบอกอีก
งวดนี้ก็สิ67บ่ลดเนาะ
ก็ขอบคุณอีพ่อสุดใจหลายๆนะจ้าพ่อ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม